ภาพรวม
ภาพรวมส่วนตัวหนูก็ ช่วงเลขหนึ่งเลขสองนี่คือไม่ค่อยทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยตามที่แบบตัวเองต้องการค่ะก็คือยังดีไม่พอค่ะสำหรับตัวเอง
อืม
แต่ช่วง Final Four คือยังโอเคที่สามารถ เริ่มคืนฟอร์มตัวเองกลับมาได้ค่ะก็ ดีที่ว่า Final Four ยังสามารถคืนฟอร์มแล้วก็มาช่วยทีมได้ทันเวลาค่ะ
คราวนี้ค่ะ กับการรวมตัวฝึกซ้อมของทีมชาติก็มีแบบ
ค่ะ
ต้องบอกว่ามีน้องๆเข้ามาด้วย นี่รู้สึกไงบ้างคะจะมีรุ่นใหม่ๆมาด้วย
จะเรียกน้องก็น้องไม่เต็มปากด้วยความที่รุ่นมันไล่เลี่ยกันมากแล้วคือก็คือเห็นกันมานานพอสมควรแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็หนูว่าก็ดีค่ะมันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราเอาคนรุ่นใหม่กับรุ่นกลาง
อืม
ไปแข่งในรายการเนี้ยค่ะคืออย่าง ที่ผ่านๆมาก็คือจะเป็นรุ่นพี่
อืม
พี่โตกับกลางแต่เนี้ยกลายเป็นกลางแล้วก็ใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็มันก็เกิดความท้าทายนะคะก็อย่างเราก็ต้องรู้หน้าที่แล้วแหละว่าเนี่ยต่อไปเราก็จะเป็นพี่เราจะต้องแบบมีความรับผิดชอบจะดึงน้องยังไงจะกระตุ้นน้องยังไงจะพากันยังไงให้มันไปในทางที่ดีขึ้นที่จะแบบ
อืม
support ทุกๆด้านนะคะทั้งจิตใจร่างกายการฝึกซ้อมแบบก็อย่างที่เรารู้ค่ะเวลาเราซ้อมคือมันหนักมันก็คือแบบต้องมีช่วง
อืม
down อยู่แล้วอย่างเงี้ย
อืม
มันก็เป็น โอกาสที่ดีค่ะสำหรับตัวหนูเองสำหรับ น้องเองที่ได้ขึ้นมาหนูว่า
รู้สึกกังวลไหมคะ
ไม่กังวลค่ะไม่กังวลเลยเพราะว่า มันก็ต้องถึงเวลาของมันละค่ะหนูว่ามันก็ดีแล้วอ่ะมันเหมาะสมแล้วแหละ
อืม
อาจจะไม่ถูกใจกองเชียร์หรืออะไรแต่มันก็ต้องเป็นไปตามกาลเวลาค่ะ
อืม
รู้สึกไม่กังวลรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากกว่าค่ะ
ค่ะ สำหรับ VNL ในคราวนี้มันต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาเลย
ค่ะ
เพียวมองไงบ้างคะ เพราะว่าต้องไปแข่งในระบบ bubble อย่างเงี้ยแล้วคือเราจะต้องอยู่แต่ในระบบที่มันต้องอยู่เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพียว
อืม อืก็เท่าที่ดูนักแบดมาเขาก็อยู่กันได้
อืม ค่ะ
ของเราอ่ะเราก็ต้องอยู่ให้ได้
เออ
แต่มันยากตรงที่ของนักแบดอ่ะเขาอยู่ไทยมันมีอาหารไทยที่
ค่ะ
support เขาอ่ะ
อ่า
แต่เราอ่ะอยู่ต่างประเทศอยู่อิตาลีอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องแบบปรับตัวให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้ได้ไวที่สุดอะค่ะต่อการแบบการแข่งแบบ
อืม
bubble อย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรแปลกใหม่จริงๆเราก็ต้องแบบต้องทำอ่ะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าโควิดมันมาเราไม่สามารถเลือกอะไรได้ค่ะก็ ไปรอดูกันเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นะโอเคค่ะอ้อมพูดถึงเดี๋ยวให้พูดถึงภาพรวมของตัวเองหน่อยในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะรู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหน
ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะแต่หนูว่ามันยังแบบมีข้อบกพร่องนิดหน่อยที่เราจะต้องแบบมาปรับกัน
ค่ะ
แล้วก็หนูก็ รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับอาจารย์ด่วนค่ะซึ่งเป็นโค้ชทีมชาติเหมือนแบบว่า เขาคอยเขาเรียกว่าอะไรคะผลักดันให้หนูอะแบบเข้มแข็งขึ้นทั้งกายแล้วก็ใจค่ะ
คราวนี้การได้กลับมาติดทีมชาติรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณ สตาฟโค้ชแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะที่ให้โอกาสหนูได้มาพิสูจน์อีกครั้งค่ะว่าอย่างน้อยเนี่ยหนูก็แบบมีประสิทธิภาพที่จะได้เข้ามาเก็บตัวในทีมชาติแล้วก็ขอให้คนที่ติดตามหนูช่วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะ
ค่ะ
ในทีมชาติ
คราวนี้ได้เจอกับต้องบอกว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันแล้วก็รุ่นน้องด้วยเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มันรู้สึกคิดถึงความหลังค่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะเราน่าจะช่วยกันพัฒนาเพื่อที่จะให้ไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
อืม อ่ะคราวนี้จะได้ไปร่วมในศึก VNL ด้วยมองไงบ้างคะเพราะว่า VNL มันเป็นระบบ bubble คือเราจะต้องอยู่แต่ในระบบอะไรเงี้ย
ก็ ตัวหนูอะหนูไม่เคยไปสัมผัสระดับโลกอย่างนั้นนะคะแต่ก็
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะค่ะเหมือนเราก็ต้องหนักแน่นทั้งวินัยพฤติกรรมของเราแล้วก็วินัยในการซ้อม
อืม
ค่ะแล้วก็ทุ่มเทให้เยอะกว่าเดิมค่ะเหมือนที่เราเคยผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องทุ่มเทหนักกว่าเดิมอันนี้คืออัน
ค่ะ อืม
ลีกเนี่ยอาจจะเบาสำหรับเราแต่เนี่ยคือเราจะต้องหนักขึ้นแล้ว ใช่ค่ะ
อ่ะให้ทีมพูดถึง ผลงานของตัวเองในศึกวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเป็นไงบ้างคะภาพรวมเรารู้สึกพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ภาพรวมแล้วหนูยังรู้สึกว่ายังช่วยทีมได้น้อยเพราะว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือเข้ารอบ Final Four ใช่ไหมคะแต่ว่าเราพลาดที่จะเข้ารอบ Final Four ค่ะก็เลยรู้สึกยัง ไม่สามารถช่วยทีมไปถึงเป้าหมายได้ค่ะ
คราวนี้เป็นไงบ้างคะกับการได้มาติดทีมชาติรู้สึกไงบ้างคะ
ส่วนตัวก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ <laughs> เพราะว่า ห่างจากแคมป์ทีมชาติไปนานค่ะห่างจากระบบทีมชาติไปนานก็ พอเข้ามาก็ต้องปรับตัวอีกเยอะค่ะ
คราวนี้ในตำแหน่งเรามีเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะเพราะว่าการแข่งขันมันต้องสูงมากมองไงกับตำแหน่ง ก่อนเลยบ้าง
พอมี ตัวเยอะใช่ไหมคะเราก็ต้องเหมือนแข่งคนอื่นหนูว่ามันเป็นข้อดีนะคะทำให้เรา พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะแบบให้มันเท่ากับคนอื่นหรือให้มันเก่งกว่าคนอื่นให้ได้อะไรเงี้ยค่ะหนูว่าเป็นข้อดี ค่ะ
ทีนี้ถ้าไปมันก็ต้องมีการปรับตัวอยู่แล้วนะคะคิดมองว่าเรา
ค่ะ
มีโอกาสไหมแบบหวังไหมคะว่าจะได้ไปอิตาลี
อืม คือตอนแรกหนูก็ไม่ได้หวังว่าจะได้เข้ามาในแคมป์ทีมชาตินะคะพอได้เข้ามาก็จะพยายามทำเต็มที่ที่สุดค่ะไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดก็จะพยายามโชว์ศักยภาพของตัวเองให้ออกมาได้มากที่สุดค่ะ
อ่ะคราวนี้พอได้เข้ามาแคมป์ทีมชาติก็ได้เจอกับทั้งรุ่นเราแล้วก็รุ่นเด็กๆด้วยก็คือเหมือนกับว่าเป็น รุ่นใหม่เลยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็อย่าง หนูก็ยังก็เคยเล่นด้วยกันมาใช่ไหมคะก็ไม่ได้ ไม่จะเรียกว่าไม่ต้องปรับอะไรมากก็ได้อย่างมีแนนมีดาวมีเพียวอะไรค่ะเคยเล่นกันมาจากชุดเยาวชนนะคะ ก็รู้สึกว่าเราน่าจะเล่นเข้ากันได้เพราะว่าในเนี้ยก็มีแต่น้องๆทั้งนั้น มันอายุไล่ๆกันนะคะทุกคนน่าจะแบบไม่ค่อยเกรงกันค่ะ
คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราได้ไป VNL ที่อิตาลีกังวลไหมคะเพราะว่าคือระบบมันจะต่างกันเลยเราจะต้องอยู่ในแบบ bubble คือจะต้องอยู่แต่ในการแข่งขันอย่างเดียวอะไรเงี้ยกังวลไหมคะกับสถานการณ์ที่มีโควิดด้วย
ก็มีกังวลนิดหน่อยค่ะเพราะว่า พอเราไปอยู่นู่นทั้งเรื่องการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะมันจะต้องอยู่ในกฎระเบียบทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อที่จะ save ตัวเรา save เพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกกังวลค่ะทั้งเรื่องอาหารการกินด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฟอร์มตัวเอง
ค่ะ
ฟอร์มตัวเองไทยลีกพอใจมากน้อยแค่ไหนจ๊ะ
ค่ะก็สำหรับฟอร์มตัวเองใน Thailand League นะคะก็บางแมตช์ก็พอใจมากบางแมตช์ก็ไม่ค่อยพอใจค่ะก็ถือว่า มาบ้างหายบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงใจจริงๆก็อยากจะช่วยน้องๆให้ได้เยอะมากกว่านี้ค่ะ
อ่ะคราวนี้มาพูดถึงแคมป์ทีมชาติกันหน่อยปีนี้นี่เหมือนกับว่าเป็นเหมือน Girl Generation
ค่ะ
เป็นเด็กรุ่นใหม่กันเลยมองไงบ้างคะบีมสำหรับ แคมป์ทีมชาติในปีนี้ค่ะ
ก็สำหรับแคมป์ทีมชาติในปีนี้นะคะก็คือแบบแตกต่างจากปีก่อนๆปีก่อนๆก็คือจะมีรุ่นพี่ที่แบบว่า คือแบบ ยังไงอะ senior คือแบบใหญ่สุดแล้วก็มารุ่นน้องสุดอย่างเงี้ยพอมารุ่นนี้ก็คือแบบว่าอายุก็ไล่ๆกันอย่างเงี้ยค่ะก็ ถือว่าเป็นปีที่น่าจับตาดูอีกปีหนึ่งนะคะ
อืม สภาพร่างกายตัวเองตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สภาพร่างกายตอนนี้หลังจากที่พักไปหลังจากจบ Thailand League นะคะตอนนี้ก็เหมือนกับกลับมาเริ่มใหม่ในทีมชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ว่า เหมือนเรามีเวลาในการฝึกซ้อมก่อนจะไปแข่งเนี่ยก็คือน้อยมากเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมอะค่ะ
อืมถ้าคือ ก่อนไปแข่ง VNL ถ้าเกิดได้ติด ชุดไป VNL ด้วย
ค่ะ
กังวลไหมว่า กับการแข่งขันเพราะว่าอย่างที่รู้กันใช่ไหมว่าจะเป็นแข่งในระบบ bubble คือเราจะต้องอยู่แต่ในนี้แล้วก็
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์โควิดด้วย
ก็ถามว่ากังวลไหมก็กังวลนิดหน่อยนะคะกังวลเรื่องของ เหมือนการกินกลัวแล้วก็กลัวเราจะเบื่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราอยู่แค่ในนั้นเราไม่ได้ออกไปไหนเลยเราก็อาจจะเบื่อกันค่ะก็ต้องหากิจกรรมอะไรให้มันแบบสนุกคลายเครียดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม